เหนื่อยจังวะ ทำไมไม่ดูอะไรมาถามจริง ให้มันเปรอะออกมาข้างนอกขนาดนี้ ไม่
Ajumma.
Morning นะคะทุกคน Morning แล้วไม่ต้องทำท่านี้ ก็ Happy New Year นะคะ อะไรอ่ะ เฮ้ย มาได้ไง เชี่ย โอ้ย นี่นะคะทุกคนเขาก็ได้ถามไปใน community ในช่อง YouTube เขานะทุกคนว่าใครเนี่ยไปไหนกันบ้างนะคะ ทุกคนว่าเขาอยากรู้มากเลยว่ามีใครเป็นแบบเขาบ้างไหม โอ๊ยนี่นะคะทุกคนดูแต่ละคนตอบดิแม่พาหนูไปเชียงใหม่ค่ะ ไปตอนนี้เลยดีใจ ไปเที่ยวบ้านย่าไปตกปลาแฮนนอนคิวมากวิ FC ตัวจริงอะเนี่ยอยากไปไทยไปหาพี่แต่ไปไม่ได้ FC จากลาวขอบคุณนะคะ ไปเชียงใหม่ ไปภูเก็ตไปเขาใหญ่มีแต่คนไปเที่ยวอ่ะแล้วก็มีคนที่อยู่บ้านนะคะแต่ละคนก็นอนฟังเพลงดู YouTube เนาะทำสิ่งที่ตัวเองมีความสุขแต่ของเขานั้นเขาตัดสินใจว่าเขาจะทำสิ่งนี้ค่ะ สู้ใส่ชุดไหนดีคะวันนี้ มีชุดไหนให้ใส่บ้างนะ วิ ชุดนี้แบบไม่ได้ใส่นานมากอ่ะเฮ้ย แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้ไปเที่ยวนี่นะ คิดว่าชุดนี้แหละค่ะเหมาะกับวันนี้ที่สุดแล้วเพราะว่าวันนี้นะคะทุกคนเขามีภารกิจครั้งยิ่งใหญ่ค่ะเขาตัดสินใจว่าเขานั้นจะ ทำความสะอาดทั้งบ้านต้อนรับปีใหม่ค่ะจะให้ดูสภาพห้องน้ำนะคะ ว้าว โคตรเลอะเทอะเลยอะทุกคนเขาคิดว่าหลายๆคนนะคะก็คงเป็นเหมือนกันช่วงโควิดอะเนาะทำให้เราเนี่ยไม่อยากให้คนแปลกหน้าเข้ามาในบ้านเยอะก็เลยทำให้เราเนี่ยไม่ได้จ้างแม่บ้านเข้ามาทำความสะอาดบ้านเลยค่ะวันนี้นะคะเขาก็เลยตัดสินใจว่าจะมาทำความสะอาดทุกห้องเลย จะไหวแล้ววะ แต่ต้องทำให้ได้ค่ะทุกคนเป็นของขวัญให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ต้องทำได้เป็นวันปีใหม่ที่ไม่เหมือนวันปีใหม่ปีก่อนๆเลยที่ออกไปเที่ยวซื้อของช้อปปิ้งใช้ชีวิตให้ของขวัญทุกคนเอาจริงอุ้ยทำไมกล้องมันซูมจังเลย เอาจริงถ้าทำหลายวันมันก็ชิลอยู่นะคะทุกคนแต่ว่าเราจะเซอร์ไพรส์ป๊ากับแม่ไงมันต้องทำเสร็จภายในไม่กี่ชั่วโมงนะคะ โคตรเป็นไปไม่ได้เลยแต่เขาจะทำให้ดีที่สุดทุกคน ก่อนอื่นเดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวออกไปซื้ออุปกรณ์มาทำความสะอาดนะคะเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าอุปกรณ์ทำความสะอาดอยู่ไหนไม่กล้าถามแม่ด้วยเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์นะคะทุกคนเดี๋ยวไปซื้อใหม่หมดเลยเพราะยังไงมันก็ได้ใช้อยู่แล้วอะดังนั้นซื้อไปไม่เสียหายค่ะ ฝุ่นเต็มบันได ฝุ่นเยอะไม่เยอะดูนี่ เห็นปะเดินแป๊บเดียวเองดำแหละและนี่คือฝุ่นที่โซฟานะคะจากดำเป็นเทาและนี่คือฝุ่นที่เก้าอี้นวดนะคะจากดำเป็นโคตรเทาและนี่คือฝุ่นที่เปียโนของเขานะคะทุกคน ว้าวฝุ่นหนามากเขียนสักหน่อยไหนๆก็มีฝุ่นแล้ว งานเข้าแล้วงานหนักแน่ๆวันนี้ กินข้าวเติมพลังก่อน สำลักหลายคนอาจจะบอกว่าอ้าวแล้วทำไมไม่จ้างบริษัททำความสะอาดนะคะเขา search แล้วนะคะทุกคนพวกบริษัททำความสะอาดบ้านอ่ะมันไม่มีที่ต่างจังหวัดอ่ะมันมีแค่บางจังหวัดเองอ่ะทำไม่ได้จริงๆหลายๆครอบครัวมีปัญหาเรื่องการหาคนทำความสะอาดบ้านก็ไม่รู้จะไปถามใครแบบเอาแล้วจะรู้ได้ไงว่าเขารับทำความสะอาดคือเราไม่มีแหล่งติดต่อหรืออะไรเลยนะคะแม่เขาก็เลยต้องทำเองนะคะมันก็ไม่สามารถทำได้ว่าถึงทุกห้องบ่อยๆบ่อยๆทุกวันทุกวันทุกวันก็เลยถือกำเนิดแม่บ้านอาจุมา ขอลีลาแป๊บ กินข้าวนานๆก่อนอื่นนะคะทุกคนเขาต้องหาอุปกรณ์ทำความสะอาดสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดคือถุงมือค่ะทุกคนเคยแบบว่าทำความสะอาดแล้วก็แบบขี้เกียจใส่ถุงมือคิดว่าไม่จำเป็นหรอกซื้อทำไมถุงมือมันเปลืองใช้มือเปล่าของเขานะคะกับน้ำยาทำความสะอาดปรากฏมือเขาลอกเยอะมากลอกทั้งมือเลยทุกคนลอกเป็นขุยเลยอะมันแรงมากจริงๆ เวลาที่เราจะไปทำอะไรเหนื่อยๆนะคะทุกคนเราก็มักจะลีลาแบบนี้แหละ แกไม่ออกแกไม่ออกเนี่ยอยากกินอ่ะ ทุกคนเขากำลังมองหาสิ่งที่จะทำความสะอาดได้นะคะ แมวซักผ้า ไม่ใช่อ่ะ เนตอนเนาะน่าจะได้อยู่มั้ง อันนี้คืออะไรยังไงใช้ยังไงวะเนี่ยคือเขาไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้เท่าไหร่นะเขาว่ามันไม่ยากผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผ้าชนิดน้ำไม่น่าใช่อะไรยีน่าจะซักผ้าเฮ้ยนี่ไง อันนี้คือยังไงอ่ะมันต่างจากอันเมื่อกี้ยังไงอ่ะ คืออะไรบ้างวะเนี่ย ทำปฏิกิริยาสลายคราบฝังแน่นงานล้างห้องน้ำเป็นเรื่องง่ายขัดง่ายไม่เปลืองแรงงานล้างห้องน้ำเป็นเรื่องง่าย อ๋ออันนี้น่าจะพวกคราบลึกๆส่วนอันนี้ พื้นสะอาดจริงพิสูจน์ด้วยสัมผัสสบายเท้า มันไม่ได้ระบุว่าเป็นห้องน้ำนี่นะ น่าจะอันนี้แหละ2 ต่อ 1ต้องผสมน้ำหรอหรือยังไงอะไม่เข้าใจอะ2 ต่อ 1นี่น้ำ2หรือว่าน้ำยานี่2หรอ ใช่ไหม นี่นะมั้ง เฮ้ยมันสะอาดขึ้นจริงแต่ว่า ข้าวมันฝังลึกจริง เหนื่อยจังวะ เหนื่อยใช่ย่อยเข้าใจและหลายๆบ้านถึงเขาต้องรับสมัครแม่บ้านกันนะคะมันเหนื่อยอยู่นะเนี่ยก่อนหน้านี้ที่จะบ้านจะเป็นสกปรกแบบนี้บ้านสะอาดมากห้องน้ำคือขาวมากเลยเพราะว่าตอนนั้นมีแม่บ้านไงทุกคนบางคนอ่ะก็ต้องระวังด้วยทุกคนเพราะว่าแบบว่าแม่บ้านบางคนเนี่ยเขาก็ขโมยของอ่ะเนาะทุกคนจริงๆเพราะว่าเคยมีประสบการณ์นะคะตอนนั้นเขาเล็กๆเขาอ่ะก็นอนอยู่บนเตียงเลยแม่ก็เอาพาไว้ที่หัวเขาแบบเหมือนเป็นห่วงรั่วก็เลยพาไว้ที่แบบว่าไม่ใช่บนหัวนะทุกคนหมายถึงข้างๆเตียงอะไรเงี้ยก็วางไว้แล้วแม่บ้านก็ทำความสะอาดบ้านปรากฏว่าพระหายทุกคนต้องตามตัวนะคะแม่บ้านเป็นคนเอาไปเพราะว่าบริษัททำความสะอาดบ้านอะเป็นอะไรที่ดีมากๆนะตอบโจทย์คนสมัยนี้มากเลยค่ะไม่ว่าของหายหรืออะไรชำรุดเนี่ยบริษัททำความสะอาดเขาจะรับผิดชอบถูกปะเขาก็มีประวัติอะไรต่างๆค่ะทำให้รู้สึกว่าผู้บริโภคเนี่ยปลอดภัยยิ่งขึ้นนะทุกคนมันก็จางลงนะทุกคนแต่มันไม่ขาววิ้งเหมือนตอนแม่บ้านทำเลยอะ เหนื่อย ทำไมขัดมาตั้งนานมันยังไม่ขาวเลยอะมีแรงกว่านี้ไหมอะ มันได้แรงๆอะหรือเราใช้ผิดวะ ไป ว้าวมันดีขึ้นเยอะเลยทุกคนแต่ว่ามันก็ยังเหลือดำๆอยู่ดีอ่ะเขาไม่รู้ว่าทำยังไงให้มันออกแบบสุดๆมันต้องขัดนานมากๆเลยเหรอเพราะอันนี้เขาขัดมาประมาณชั่วโมงแล้วนะคะมันได้แค่นี้จริงๆอ่ะ ทุกคนคือตอนนี้เขาได้ทำการเสียหายล้างห้องน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนผนังของห้องน้ำมันยังเลอะๆอยู่เลยก็เลยเดี๋ยวลองใช้อันนี้ดูแล้วกันค่ะ ใส่เดตตอนด้วยดีกว่า จะได้ปราศจากเชื้อโรค เฮ้ยพอใช้น้ำยาอันนี้กับอันเนี้ยพื้นมันสะอาดกว่าเดิมเยอะเลยอ่ะ เขาทำเริ่มแต่10 โมงอะทุกคนใช้เวลาห้องน้ำห้องนึงเนี่ยก็ประมาณ3 ชั่วโมงนะคะ นานมากแล้วก็เขาไปเจอถุงมือมาแล้วทุกคนถึงมันจะไม่ใช่ถุงมือแบบว่าขัดห้องน้ำก็เถอะตอนนี้นะคะ ห้องน้ำก็เป็นอย่างนี้ทุกคน ให้ดูภาพ before ยังเหลืออีกหลายห้องนะคะ หวังว่าจะทำให้เสร็จก่อน5 โมงนะคะทุกคนเพราะว่า5 โมงแม่จะกลับมาตอนนี้บ่ายโมงอีก4 ชั่วโมงต้องแบ่งทำเป็นห้องนอนแม่นะคะ ซึ่งมันดูสะอาดนะทุกคน แต่ห้องน้ำเนี่ยดิ Oh my god สู้ โอ้คราบลึกมากฝังอะไรขนาดนี้ ว้าย เฉย ทุกคนห้องนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแสบมือมากเลยนะคะ ทุกคนด้วยความที่มันไม่ใช่ถุงมือทำความสะอาดบ้านน้ำยามันเข้าไปในถุงมือตลอดเลยอะแล้วแบบคันมากเลยตรงนี้ แต่พอเห็นห้องแล้ว เฮ้ยมันสะอาดกว่าเดิมเยอะเลยทุกคน ไม่ ทุกคนนี่มันไปโดนอะไรมาถามจริงให้มันเปลอะออกมาข้างนอกขนาดนี้ ห้องนี้โหดสุดเลยครับลุยครับ เป็นยังไงบ้างคะทุกคน สภาพเขามันจะโทรมไปเรื่อยๆนะคะ นี่กลิ้งเลยทุกคนล้างหมดเกลี้ยงเลยชักโครกด้วยนะคะแต่ดูนะว่าข้างในก็ไม่ออกทุกคน ตอนนี้เขากำลังทำความสะอาดอยู่นะคะ เขาก็ไปเจออันนี้เว้ย นี่น้ำหนึ่งแล้วก็เป็นรูปเขาทำตอนป.1 ป.2อะทุกคนไม่รู้ป้าไปหามาได้ยังไงแล้วป้าก็มาแปะนะคะสงสัยใช้เป็นกระจกมีห้องนี้นะคะทุกคนแต่ว่าห้องนี้ดูแบบโอเคอยู่ไม่ได้สกปรกอะไรมากนะคะ แต่มีตรงนี้นิดหน่อยคิดว่าทำอีกนิดนึงก็น่าจะเสร็จแหละ ทุกคนถ้าถามว่าเหนื่อยไหมบอกเลยว่าโคตรเหนื่อยเขาผสมน้ำยาเตรียมถูบ้านแล้วนะคะทุกคน เป้าหมายคือบันไดและห้องนอนลุยค่ะ ต้องทำจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนไม่งั้นมันต้องเหยียบน้ำตัวเอง เย้ ทุกคนตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จริงๆยังมีอีกนิดหน่อยแต่เขาคิดว่าแม่กำลังจะมาแล้วแหละ แต่ถ้าแม่มาแล้วเห็นพื้นเปียกๆอย่างเงี้ยเขาจะรู้ไงต้องให้เขาแบบเซอร์ไพรส์หรือว่าเขาอาจจะแบบว่าไม่สังเกตก็ได้นะ สรุปที่ทำมาวันนี้ศูนย์เปล่านะคะทุกคน
ดูตอนนี้นะคะทุกคนมือเขาคือยังเหี่ยว ส่วนมือด้านนี้นะคะทุกคนลอกแล้วถุงมือมันไม่ดีอ่ะทุกคน มันไม่ใช่ถุงมือสำหรับทำความสะอาดนะคะ น้ำยามันเลยเข้าไปกัดเนื้อเขา
ป้ากับแม่จะสังเกตไหมนะว่าบ้านมันถูกถูมาชักโครกมันโดนล้างซิงค์น้ำมันโดนล้าง ถ้าเขาไม่สังเกตอ่ะ ไม่ไรค่ะต้องทำให้เขาสังเกต เขาจะรู้ไหม แม่ เหมือนเครื่องทำน้ำอุ่นห้องหนูเสียเลย ใช่ไหมหนูไม่รู้อ่ะแม่ลงไปดูให้หน่อยดิ
นี่ไฟไม่เข้าเลย
เสียแล้วป๊าเดี๋ยวให้ช่างมาทำที่หลังก็ได้มะ
ไม่ใช่คัทเอาท์ข้างล่าง เดี๋ยวลองเปิดเลยเดี๋ยวป้าเปิดสวิตช์ก่อน
โอเค ไม่มีใครสังเกตอะไรเลยบันไดก็ไม่รู้ห้องน้ำก็ไม่รู้ เฮ้ย เซ็ง เดี๋ยวรอแม่เข้าห้องน้ำก่อน แม่มีลิปมันไหมอ่ะ
มีสีชมพูกับแบบสีนูด จะใช้ไหนชมพูกับนูด
นู้ก็ได้ ไม่มีใครสังเกตเลย
ขัดห้องน้ำแบบ
แม่รู้ได้ไง
ขาวกว่าเดิม
ใช่แล้วแม่ไปดูห้องแม่ยังหนูเห็นมันรกๆสกปรกไปหน่อยหนูก็เลยไปขัดให้แม่
ดูนะห้องแม่ก็เหมือนกันเป็นหนูถูก็เอี่ยมเลย
แม่ต้องไปดูห้องน้ำข้างล่างเพราะว่ามันเปลี่ยนไปเลย มันไม่รกแล้วแม่
อะไร
ให้หนุ่มขัดห้องน้ำให้
โอ้ไปขัดทำไมลูก
<laughs> เห็นมันเลอะฟ้าแต่หาแม่บ้านยากเนาะแม่
แม่อยากหาอยู่เนี่ยมันหาไม่ได้
เฮ้ยสบายใจแล้ว แม่กับป๊าก็เข้าไปดูห้องน้ำแล้วเขาบอกว่ากิ้งเลย เห็นห้องน้ำมันสกปรกอะเนาะก็ไม่อยากให้เขาใช้อันที่มันเลอะๆนะทุกคน นี่น่าจะเป็นของขวัญวันปีใหม่ที่ดีอันนึงเลยทุกคน เพราะว่าถ้าไม่ใช่เขาทำก็ไม่รู้ว่าใครจะทำนะคะ คุ้มค่ากับการที่เหนื่อยนะคะทุกคน เย้ บางทีเนาะความสุขมันก็ไม่ได้จากการที่เราแบบซื้อของเพื่อให้ตัวเองนะ ไม่ได้จากการที่เราไปเที่ยว ไม่ได้จากการที่เราแบบว่าหาความสุขให้ตัวเอง แต่เป็นการที่เราให้คนอื่นนะทุกคน แต่ก็ยังคงหวังนะคะว่าจะมีแม่บ้านมาสมัครนะคะ ก็เปิดรับสมัครแม่บ้านนะคะ จริงๆสำหรับเขานะทุกคนของขวัญวันปีใหม่ที่เราจะให้ใครไม่จำเป็นต้องใช้เงินเลยสักบาทนะคะทุกคนแค่เราตั้งใจทำอะไรสักอย่างเนี่ยก็เป็นของขวัญที่ล้ำค่าแล้วนะคะเห็นเขาก็ยิ้มยิ้มกันอยู่แบบเขาก็ดีใจแหละเขารู้แต่จริงๆแล้วเขาก็มีของขวัญปีใหม่ให้ป๊ากับแม่แหละแต่ว่ายังไม่ได้ให้นะคะก็เดี๋ยวให้รอถึงเที่ยงคืนก่อนแล้วก็จะโอนเงินไปให้ติ้งทั้งสองคนเลย เป็นเงินที่เขาทำงานมาทั้งปีนะคะทุกคนก็จะแบ่งให้ป๊ากับแม่ด้วยก็สุขสันต์วันปีใหม่นะคะทุกคนมีความสุขมากๆนะคะก็อย่าลืมให้ของขวัญคนที่เรารักนะทุกคนไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องใช้เงินแค่อะไรเล็กๆน้อยๆก็ทำให้เขายิ้มแล้วไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย Happy New Year ค่ะ
ทุกคนตลกมากเลยอะเมื่อกี้ตอนที่มันแบบ3 2 1ใช่ไหมเขาก็กำลังจะโอนเงินให้ป๊ากับแม่ใช่ไหมคะ แล้วเขารีบมากเว้ย แล้วดูสิ่งที่เขาเขียนดิ Happy birthday for mom <laughs> จะเขียน HNY อ่ะเซ็งเลยเขียน Happy birthday เฉย แม่คงงงกับอีกอันนึงนะคะ HNY อันนี้ยังมีสตินะคะ โอนครั้งที่สอง